ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 149 ถึงตอนที่ 150 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร และก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ผู้คนที่ได้เห็นรถม้านะครับ ที่ลอยอยู่เหนือเมืองทั้งสี่นั้นต่างก็ตกตะลึง เฮ้รถม้านั่นเป็นรถลอยฟ้าของ ศาลาจินถิงซานอย่างนั้นเหรอเราผู้ฝึกยุทธที่รู้ว่านะครับ เป็นรถของจินถิงซานในเวลานี้ได้แต่จ้องมองรถม้าลอยฟ้าด้วยความหวาดกลัว เราผู้ฝึกยุทธที่ขี้ขลาดทั้งหลายได้วิ่งหนีในทันทีตั้งแต่ได้รู้ความจริงเข้า ในสมัยก่อนนะข้าได้ยินมาว่าจีเทียนเต้าคนนั้นได้ใช้รถม้าคันนี้เดินทางไปทั่วทั้งยุทธภพ เฮ้แล้วทำไมจีเทียนเต้าในตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่จินถิงซานเพื่อรอคอยช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตให้มาถึงหรอกเหรอเฮ้อไม่เอาน่าถึงแม้ว่าอูฐที่ผอมแห้งยังไงตัวมันก็ยังใหญ่กว่าม้าได้อยู่ดี อย่าลืมสิว่าก่อนหน้านี้ ก็มีสุดยอด10มหายอดฝีมือ ฝ่ายคุณธรรมได้บุกไปยังจินถิงซานแต่พวกเขาทั้งหมดต่างก็ได้รับความพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนั้นมาใช่มันก็จริง ผู้ฝึกยุทธเมืองทั้งสี่ต่างก็ได้จับจ้องไปที่รถม้าเมื่อมีการพูดถึงปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายจีเทียนเต้าขึ้นมา สีหน้าของทุกคนนั้นก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่นานหลังจากรถม้าลอยฟ้าร่องมีคาได้ลอยเกือบที่จะถึงเมืองสังซีอย่างเป็นทางการฟานสงนะครับก็เลาะมองลงไปที่พื้นเบื้องล่าง ในตอนนั้นตัวเขาก็ได้เริ่มพูดขึ้น ท่านปรมาจารย์ ดูนี่สิ แถวนี้มีหมอกหนาปกคลุมอยู่เบื้องล่างด้วย มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ เจ้าพูดถูกแล้ว วันนี้นั้นเป็นวันที่แสงแดดดี แล้วทำไมเหตุใดเล่าถึงมีหมอกหนา หมอกนั่นมันน่าสงสัย โจจีเฟิงรีบพูดเสริมออกมา หรือว่ามันจะเป็นสุดยอดเวทมนต์คาถา เวทมนต์คุณไสยกัน คนอื่นนะครับก็ได้ถามขึ้นอย่างสงสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้นะครับยวนเอ๋อถึงแม้ว่านางนั้นอายุไม่มากนัก แต่ถึงแบบนั้นนางก็เคยไปที่แม่น้ำสวรรค์กับลู่โจมาก่อน นอกเหนือจากสีที่แตกต่างกันลักษณะหมอกหนาทึบแบบนี้นั้น เหมือนกับสุดยอดเวทมนต์คาถาที่นางเคยเห็นไม่มีผิด ถ้าหากตัดสินจากรูปลักษณ์ของมันดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งนี้นั้น จะต้องถูกเตรียมการเสร็จภายใน7 วันเป็นแน่ฟางสงขมวดคิ้วและพูดขึ้นหมิงซื่ออินเหลือบไปมองฟานสงก่อนที่บอกพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้ หมายความว่าเจ้าพวกนี้นั้นได้เตรียมสุดยอดเวทมนต์คาถาเอาไว้ก่อนที่จะบุกไปยังศาลาจินถิงซานของเราสินะ คนอื่นๆได้ฟังแบบนั้นรู้สึกประหลาดใจมากหัววูเต๋าได้แต่มองไปหาพระเอก ในตอนนี้นะครับลู่โจยังคงดูสงบเยือกเย็นเหมือนกับเช่นเคย สีหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าคนจากทางพระราชวังนะไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างสันติภาพกับพวกเราจินถิงซานตั้งแต่แรกหัววูเต๋าได้พูดขึ้น นั่นสินะ เป็นไปตามคาด ลู่โจไม่ได้แปลกใจอะไรเลยนะครับ เมื่อเห็นความหนาทึบของหมอกพวกนั้นแล้ว ลู่โจรู้ได้ทันทีว่า มันไม่ใช่สุดยอดเวทมนต์คาถาธรรมดา แต่สิ่งนี้นั้นถูกเตรียมการมาเป็นเวลานานมากแล้ว ลู่โจคิดถูกจริงๆที่เอารถม้าล่องเมคาคันนี้มาด้วยหมิงซื่ออิน ขอรับท่านอาจารย์ ไปดูรอบๆจินถิงซานซะ ครับท่านอาจารย์หมิงซื่ออินในตอนนี้นะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังหัววูเต๋าเห็นแบบนั้นตัดสินใจพยักหน้าก่อนที่จะพูดขึ้น โอ้ช่างเป็นการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดอะไรแบบนี้ ท่านปรมาจารย์จี รู้จักตัวเอง รู้จักศัตรูรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ลู่โจได้พูดเสริมขึ้น รถม้าลอยฟ้านะครับ ได้เร่งความเร็วขึ้นมาในทันทีในตอนที่มันเคลื่อนไหวเร็วกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะวิวทิวทัศน์รอบๆตัวนั้นต่างก็พลามัว บัดนี้นั้นเมื่อรถม้าเพิ่มความเร็วแทบที่จะไม่เห็นทัศนียภาพรอบๆเลยฟานสงได้แต่เฝ้ามองพื้นล่างอย่างจริงจังต่อไปศาลาจินถิงซานเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนทั้งโลกมาโดยตลอด ดังนั้น นอกจากเมืองถังซีที่อยู่ใกล้ๆแล้วไม่มีใครหน้าไหนกล้ามาตั้งรุกรากอยู่แถวภูเขาจินถิงซานได้แน่ แม้แต่การจะพบเห็นผู้ฝึกยุทธสักคนหนึ่งบริเวณจินถิงซานแห่งนี้นั้น มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมาก ในขณะที่รถม้าลอยฟ้ากำลังเดินทางไปทั่วยังอาณาเขตของจินถิงซานนะครับ เพื่อตามหาบุคคลที่สงสัย ยังไงก็ตาม ในตอนนั้นเองทุกคนก็ได้สังเกตเห็นหมอกหนาทึบจากพื้นดินหลายๆจุดด้วยกัน หมอกทั้งหมดนะครับ มันได้รายล้อมรอบภูเขาจินถิงซานอย่างช้าๆบางที ได้สัมผัสกับม่านพลังมันนั้นได้ถูกเตรียมการไว้เป็นที่เรียบร้อยเสียแล้วถ้าหากผู้ที่ไม่เคยเห็นสุดยอดเวทมนต์คาถามาก่อน ผู้คนเหล่านี้นั้นคงจะคิดว่ามันคือหมอกหนาทึบ ธรรมดาธรรมดา รถม้าล่องเมคายังคงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงขึ้นไปอีก ด้วยการควบคุมของหมิงซื่ออิน เจ้าเย่ ฟานสงและโจจี้เฟิง รถม้าล่องเมคาสามารถปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของมันออกมาได้อย่างไม่ต้องสงสัย แสงบนรถม้าได้ส่องสว่างขึ้นมาอีกครั้ง ภูเขาจินถิงซานนั้น เป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตกว้างขวางมาก การจะสำรวจรอบๆภูเขาจินถิงซานแห่งนี้ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่ถึงแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหากับรถม้าคันนี้ รถม้าลอยฟ้ารถม้าล่องเมคาคันนี้สามารถทำแบบนั้นได้ ครู่ต่อมานะครับหมิงซื่ออินก็ได้ประกาศแจ้งเตือนทุกคน พวกเราเกือบจะเดินทางถึงเมืองถังซีเป็นทางการแล้วหมิงซื่ออินนะครับ ได้จงใจเพิ่มคำว่าอีกครั้ง ใช่แล้วครับหมิงซืออินได้พูดออกมาชัดเจนว่า เราได้ถึงเมืองทังซีอีกครั้งหนึ่งแล้ว ใช่ เขาจงใจบอกทุกคนว่าในตอนนี้รถม้าล่องเมฆากำลังโคจรรอบภูเขาจินถิงซานจนกลับมาที่เมืองทังซีได้อีกครั้งหนึ่ง ฟางสูงได้พูดขึ้น ท่านปรมาจารย์เห็นได้ชัดเลยว่า มีระยะทาง3 ไมล์จากตอนใต้ของภูเขาเท่านั้น ที่มีเวทมนต์คาถาก่อตัวอยู่ ไม่มีเวทมนต์คาถาอยู่นอกเหนือจากที่อื่นๆเลย ลู่โจพยักหน้าก่อนจะพูดขึ้น เหล่าทายาทของ10คนทรง ไม่ใช่10คนทรงจริงๆ เจ้าพวกนั้นคงมิอาจที่จะเชี่ยวชาญใช้เวทมนต์คาถาได้เหมือนกับ10คนทรงในตำนานได้หรอก หัววูเตาผู้เสริมขึ้น ใช่แล้ว10คนทรงในตำนานพวกนั้นน่ะ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญสุดยอด การใช้เวทมนต์คาถาอย่างถ่องแท้แต่ถึงแบบนั้น การที่พวกลูกหลานของ10คนทรงจะสามารถใช้เวทมนต์คาถาได้ไกลกว่า3 ไมล์แบบนี้ได้ ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายกย่องสำหรับพวกนั้นแล้ว แค่ทำแบบนี้ได้ก็เพียงพอแล้ว รถม้าลอยฟ้าล่องเมฆานะครับ ได้เคลื่อนที่ช้าลง แสงจากรถม้าได้เลือนหายไปมากแล้วเช่นกัน ในขณะเดียวกันผู้ฝึกยุทธชุดแดงที่กำลังเตรียมตัว และเตรียมการอยู่รอบเมืองทั้งสี่ต่างก็หยุดทำงานของตัวเองทันที เมื่อจ้องมองไปที่ บนท้องฟ้า พวกเขาได้เห็นรถม้าล่องเมฆาที่กำลังบดบังแสงอาทิตย์ในตอนนี้ มันนั้นได้ดึงดูดความสนใจของพวกเขาอยู่นั่นเอง ผู้ฝึกยุทธชุดแดง 30 คนต่างก็รวมตัวกัน ก่อนที่จะตั้งแถวเป็น3แถวอย่างรวดเร็ว วูเฉิงและวูกวนเองก็สังเกตเห็นรถม้าลอยฟ้าล่องเมฆาแล้วเช่นเดียวกัน นั่นมันรถม้าจากจินถิงซาน วูกวนเห็นแบบนั้นก็ได้ยิ้มออกมาด้วยสายตาที่เช่าเล่ห์เขานั้นพูดออกมาในทันทีว่า ในที่สุดเจ้าพวกนั้นก็รอไม่ไหวแล้วสินะ เฮ้เฮ้วิหารปีศาจ ตกลงที่จะร่วมมือกับพวกเราข้าสงสัยจริงว่าเมื่อไรเจ้าพวกนั้นจะเดินทางมาถึงผู้ฝึกยุทธชุดแดงคนหนึ่งได้พูดกลื่นก่อนที่จะได้รับคำตอบนั่นเอง เสียงของรถม้าล่องเมฆานะครับได้ดังขึ้นไปทุกหนทุกแห่งในตอนนั้นเองรถม้าล่องเมฆาก็ได้ชะลอตัวลงก่อนที่จะลอยลงสู่พื้นเมื่อพลังลมปราณจากรถม้าถูกถอนพลังออกแสงจากรถม้าล่องเมฆาก็ได้จางหายมากขึ้นไปอีกในตอนนี้นะครับรถม้าไม่มีความสว่างไสวอะไรอีกต่อไปมันเป็นเหมือนกับรถม้าธรรมดาธรรมดาทั่วไป รถม้าล่องเมฆากำลังลอยอยู่ระดับเดียวกันกับต้นไม้ที่อยู่แถวนั้นวูเฉิงและวูกวนเห็นแบบนั้นก็ตากระตุกขึ้นมาทันทีบนรถม้าลอยฟ้าคันนี้นั้นมีทั้งลู่โจและหัววูเต๋าผู้ฝึกยุทธชุดแดงที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้ไปไหนพวกเขากำลังเฝ้ารอดูรถม้าคันนั้นอย่างไม่ละสายตาผู้ฝึกยุทธชุดแดงกลุ่มหนึ่งบินตรงไปที่ระดับเดียวกันกับรถม้าล่องเมฆาโอ้วูเฉิงขอทักทายท่านผู้อาวุโสจี ลู่โจที่สังเกตเห็นผู้ฝึกยุทธชุดแดงทั้ง 30 คนนะครับ ในตอนนั้นเองตัวเขาก็ถามมาด้วยน้ำเสียงที่เป็นห้วนๆอย่างมาก เฮ้ พวกเจ้าก่อตัวสุดยอดเวทมนต์คาถาทำไมกัน วูเฉิงที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับ ถึงกับต้องตัวสั่นไปทั้งตัว ในตอนนี้ชาวศาลาจินจิงซานรู้ตัวแล้วว่าพวกเขากำลังสร้างสุดยอดเวทมนต์คาถาอยู่ แต่ถึงแบบนั้นมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป ตัวเขารีบตอบกลับไปในทันที โอ้ ท่านปรมาจารย์จี ท่านนั้นกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน พวกเราแค่ได้รับคำสั่งให้อยู่ที่เมืองถังซีก็แค่นั้นเอง การสนทนาที่วูเฉิงใช้นั้นเขาต้องการเพียงแค่ซื้อเวลาเท่านั้น ลู่โจได้ถามขึ้นมาอีกครั้ง ม่อลี่อยู่ที่ไหน ท่านหญิงม่อลี่อยู่ที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ ท่านมีธุระอะไรกับท่านหญิงม่อลี่ของข้าอย่างนั้นเหรอท่านปรมาจารย์จี ข้าจะเป็นผู้ถ่ายทอดข้อความของท่านให้เอง วูเฉิงพูดขึ้น ลู่โจมองไปที่ผู้ฝึกยุทธชุดแดงอย่างไม่แยแสนะครับ ดูเหมือนว่าผู้ฝึกยุทธพวกนี้นั้น จะไม่ได้เกรงกลัวอะไรต่อศาลาจินจิงซานแห่งนี้เลย ขณะที่เจ้าพวกนั้นกำลังทำลายม่านพลังอันเป็นอุปสรรคออกไปเรื่อยๆ เจ้าพวกนี้ก็ยังคงดึงดันที่จะแสดงละครโง่ๆในเมื่อมันคิดจะแสดงละครโง่ๆต่อไปแบบนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าพวกผู้ฝึกยุทธชุดแดงทั้งหมด เป็นพวกหน้าซื่อใจคดอย่างแท้จริง ข้าต้องขอปรบมือกับความกล้าหาญของพวกเจ้านี่เลย ผู้ฝึกยุทธชุดแดงนะครับ ที่ได้ยินคำพูดแบบนั้นถึงกับต้องพลังะ พวกเขาไม่เข้าใจคำพูดของลู่โจแม้แต่น้อยหมิงซื่ออินได้ตะโกนออกมาอย่างเยือกเย็น เฮ้ พวกเจ้ากล้าวางแผนทำลายม่านพลังของภูเขาจินจิงซานของเรางั้นเหรอบังอาจพวกเจ้านะมันไร้ยางอายขนาดนั้นกันเลยทีเดียว ทำลายเวทมนต์คาถานั่นคุกเข่าลงและยอมแพ้แต่โดยดีซะถ้าหากทำแบบนั้นบางทีท่านอาจารย์ของข้าอาจจะพอไว้ชีวิตพวกเจ้าก็เป็นได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับ วูเฉิงก็หันไปมองที่หมิงซื่ออินที่กำลังยืนอยู่พังงาของรถหมา ในตอนนั้นเองเขาก็ได้ใช้สีหน้าอันใสซื่อตอบกลับมา เฮ้ เวทมนต์คาถาอะไรกัน ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ ลู่โจได้แต่ส่ายหัวนะครับก่อนที่จะพูดออกมา ต้วนมู่เซิง เจ้าพวกนี้ยังไม่รู้ว่า พวกเรากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ ช่วยสั่งสอนพวกมันที ได้ขอรับท่านอาจารย์ ต้วนมู่เซิงที่ได้ชินแบบนั้นนะครับ เขารู้สึกดีใจมาก ตัวเขาได้ควงหอกราชันขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะกระโดดลงจากรถม้าล่องเมคาไป ลู่โจเห็นเก้าอี้ทั้งหลายที่เหล่าสาวกเตรียมเอาไว้ให้กับตัวเขาแล้ว และเพราะแบบนั้นเขาจึงหันไปพูดกับหัววูเตาว่าเชิญนั่ง ขอบคุณมากครับท่านปรมาจารย์ ทั้งสองคนนะครับ ในส่วนของจีเทียนเต้าหรือว่าลู่โจของเราและผู้อาวุโสหัวนั้นบัดนี้ ได้นั่งลงอยู่ที่ปังงาเรือ ในตอนนี้พวกเขากำลังเฝ้าดูการต่อสู้จากอากาศอยู่นั่นเอง วูเฉิงไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจินถิงซานนั้นจะโจมตีในทันทีแบบนี้ ในตอนนั้นเอง เขาก็รู้แล้วว่าแผนการทั้งหมดที่ได้วางเอาไว้ถูกอีกฝ่ายล่วงรู้จนหมดสิ้นแล้ว วูเฉิงเห็นแบบนั้นนะครับ จึงได้สั่งการออกมาอย่างรวดเร็ว เฮ้พวกเรารีบถอยเร็วเข้า ผู้ฝึกยุทธชุดแดง 30 คนนะครับ ได้ถอยกลับและบินถอยไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นเองเวทมนต์คาถาทั้งหมดก็ได้สร้างขึ้น ก็ได้กระจัดกระจายไปทั่ว ตวนมูซึงนะครับ จึงได้ใช้หอกราชัน ในมือฟาดใส่เข้าสู่วูเฉิงและวูกวนเป็นเส้นตรง เอาละนะ รับไป คลื่นพันวิถี วูเฉิงขมวดคิ้วเล็กน้อยนะครับ ในตอนนั้นตัวเขาก็ได้รีบยกแขนขึ้นมาตูม วงกลมแสงสีม่วงจางๆ ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าวูเฉิงเอาไว้ พลังจากวงกลมนี้เองได้ปัดป้องการโจมตีจากพลังของหอกราชันเอาไว้ได้ ทั้งสองฝ่ายนะครับเริ่มแสดงท่าทีออกมาอีกครั้ง ตามที่คาดไว้เจ้านี่คือผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเสินเจียจริงๆด้วย วูเฉิงและวูกวนได้พุ่งไปข้างหน้านะครับ ผู้ฝึกยุทธชุดแดงกว่า 28 คนเองก็ตีตัวออกห่างเช่นกัน ในตอนนี้นะครับทั้งสองคนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเทียบกับในตอนแรกที่พวกเขานั้นเคยขึ้นไปอยู่บนจินถิงซานก่อนหน้านี้ วูเฉิงยืดหลังตรงนะครับก่อนจะพูดมาอีกครั้ง เฮ้เฮ้ข้าได้ไปเยี่ยมเยียนศาลาจินถิงซานอย่างเป็นมิตร แต่พวกท่านชาวจินถิงซานกลับ ตอบกลับพวกเราแบบนี้ไร้เหตุผลข้าเองก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องป้องกันตัวเองหยวนเอ๋อในตอนนั้นที่ยืนอยู่บนรถม้านะครับ เธอได้ยินคำตอแหลนั่น ก็ได้พูดสาปแช่งออกมา น้อยแน่ไอ้พวกไร้ยางอายศิษย์พี่สามจัดการกับเจ้านั่นเลยเร็วเข้าตวนหมู่เซิงไม่ได้กังวลอะไรนะครับ เกี่ยวกับคำพูดของคนพวกนั้นเลย เห็นได้ชัดว่าเจ้าพวกนี้วางแผนต่อต้านจินถิงซานตั้งแต่แรก แต่ถึงแบบนั้น เขาก็ไม่ได้วางแผนต่อต้านจินถิงซานแบบตรงๆตวนมู่เซิงได้ควงหอกราชันของตัวเองนะครับ ในตอนนั้นเอง พลังลมปราณรอบๆ ตัวของเขาก็ได้ผันผวนไปคลืสหอกราชันที่ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยพลังปราณอันมหาศาล ตัวเขาได้ใช้หอกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังปราณซัดใส่คู่ต่อสู้ในทันใด เอาล่ะนะเคล็ดวิชายุทธภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์คลื่นพันวิถียาก เงาของ หอกราชันนับพันนะครับ ได้พุ่งใส่เป้าหมายของต้วนมู่เซิง วูเฉิงและวูกวนได้กางแขนขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียงกัน วงกลมแสงสีม่วงสองวงได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง มันหลอมรวมกันก่อนที่จะกลายเป็นม่านพลังป้องกันการโจมตีของต้วนมู่เซิง บุ้ม เกิดระเบิดขนาดใหญ่นะครับ ทั้งสองฝ่ายกระเด็นออกมาเล็กน้อย แต่ถึงแบบนั้นตวนมูเซิงเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายรุนแรงมากยิ่งขึ้น ผู้ฝึกยุทธที่อยู่ใกล้เมืองถังซีต่างก็ไม่กล้าที่จะเหยียบเข้ามาใกล้ ในตอนนั้นเอง พวกเขาได้แต่เฝ้ามองเหตุการณ์จากระยะไกลได้เท่านั้นหัววูเต๋าเห็นแบบนั้นได้พูดยกย่องออกมา โอ้โหตวนมูเซิงใช้อาวุธระดับสวงสวรรค์นั้น ต่อสู้กับเจ้าพวกสองคนได้อย่างพร้อมเพรียงกันแบบนี้ตวนมูเซิงเขานั้นช่างกล้าหาญยิ่งนัก ลู่โจได้แต่ส่ายหัวนะครับ ตัวเขานั้นไม่พอใจในพลังวรยุทธ์ที่ตวนมูเซิงมีเท่าไหร่ ในตอนนี้เขาเพิ่งจะปลิกลีบดอกบัวมาเพียงแค่หนึ่งกลีบเท่านั้น ใครจะรู้เราว่าตวนมูเซิงนั้นจะสามารถต่อสู้กับยอดฝีมือได้นานขนาดนี้ แต่ถึงแบบนั้นนี่ก็ถือเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของตวนมูเซิงนะครับ ยิ่งได้ต่อสู้อย่างมาก เขาก็ได้จริงจังเขาก็จะได้สามารถแข็งแกร่งและพัฒนาได้มากขึ้นเท่านั้น ในตอนนั้นเองก็มีเสียงอะไรบางอย่างลอยออกมาจากเมืองถังซีเหล่าผู้คนที่อยู่บนรถม้าล่องเมฆาต่างก็หันไปยังทิศทางของเสียงที่ดังขึ้น ด้านหลังของเมืองถังซีนะครับ รถม้ามังกรดำที่มีขนาดเล็กกว่ากำลังเคลื่อนตัวออกจาก หมู่เมฆอย่างช้าๆ ถึงแม้ว่ารถม้ามังกรดำไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไร แต่มันก็ได้ถูกล้อม รอบโดยเหล่าผู้ฝึกยุทธมหาราชครูถึง 400 คนในขณะที่ลอยตัวอยู่ วิหารปีศาจนี่ว่า ชาวเมืองทุกคนที่เห็นการมาถึงของรถม้าคันนั้นต่างก็เข้าไปในบ้านของตัวเองนะครับ และปิดประตูอย่างมิดชิด คนจากวิหารปีศาจนับว่าเป็นอะไรที่ชั่วร้ายเกินกว่าที่จะให้อภัยได้ และเพราะแบบนั้นจึงไม่มีใครอยากที่จะอยู่ด้านนอกที่พักอีกต่อไป นอกจากนี้แล้ว ชาวเมืองนั้นก็ได้หวาดหวั่นนะครับเหล่าผู้ฝึกยุทธธรรมดาทั่วไปทั้งหลายเองต่างก็หลบหนีด้วยเช่นกัน สีหน้าของลู่โจตอนนี้ยังคงสงบและเยือกเย็น แม้ว่ารถม้าของชาววิหารปีศาจจะมาพร้อมกับผู้ฝึกยุทธขั้นฟานเฮยจำนวนมากก็ตาม และยังมีผู้ฝึกยุทธขั้นเสินถึงอีกด้วย แต่ถึงแบบนั้นมันก็ไม่ได้ดูน่าเกรงขามเท่ากับรถม้าล่องเมคาของจินถิงซานมีเพียงแค่เสียงจากการใช้พลังปราณเท่านั้น ที่ทำให้รถม้ามังกรดำนั้นทำได้มากกว่ารถม้าที่ลู่โจมี เมื่อรถม้ามังกรดำนะครับใกล้จะเดินทางมาถึงตวนมูเซิงก็ถอยกลับซะก่อน ทุกอย่างในตอนนี้นะครับอยู่ภายใต้การควบคุมของตวนมูเซิงเป็นอย่างดี ส่วนวู่เฉิงและวู่กวนนั้นก็บินถอยกลับมาเชกเช่นเดียวกัน พวกเขาทั้งคู่ล้วนไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย รถม้ามังกรดำนะครับได้หยุดเคลื่อนที่ลงอย่างช้าๆผู้อาวุโสจีนานแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกัน ใช่แล้วบุรุษผู้นี้ก็คือเรนบูผง เจ้าสำนักวิหารปีศาจนั่นเอง เหรนบูเพิงนะครับได้มองไปที่รถม้าล่องเมฆาชายผู้เป็นเจ้าสำนักวิหารปีศาจเป็นชายที่ดูเป็นผู้ดีผมของเขาอาจจะดูกระเซาะกระเซิงเล็ก ผมของเขาอาจจะดูกระเซาะกระเซิงเล็กน้อยดวงตาของเหรนบูเพิงนั้นนุ่มลึกราวกับพื้นมหาสมุทรคนคนนี้นั้นคือหนึ่งในคนที่มีอำนาจที่สุดในวิหารปีศาจเขานั้นเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของวิหารปีศาจนั่นเองดวงตาของลู่โจและเหรนบูเพิงได้สบตากันเมื่อลู่โจเห็นเหรนบูเพิงในตอนนี้นะครับเขาก็ได้พูดออกมาในทันทีเฮ้ไอ้หนูดูเหมือนว่าเจ้าจะโตขึ้นสินะเหรนบูเพิงได้ทำการจัวอี้นะครับโค้งคำนับก่อนที่จะพูดขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับผู้อาวุโสจีตัวข้านั้นยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักนิดข้ายังเติบโตไปได้อีกไกล เฮ้ข้าไม่เห็นด้วยกับเจ้าหรอกนะชะตากรรมของเจ้าจะต้องจบลงในวันนี้ในสายตาของลู่โจนะครับเหรินบูเผิงก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่ตายไปแล้ววิหารปีศาจของเขาได้ยั่วยุ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันนี้นั้นถือได้ว่าเป็นวันดีนะครับที่พระเอกของเราลู่โจนั้นจะได้สะสางบัญชีกับวิหารปีศาจให้ หมดมวยมรณาไปเสียทีเหรินบูเผิงที่ได้ฟังแบบนั้นก็หัวเราะออกมาเบาๆนะครับเขานั้นก็จะได้ตอบกลับไป ท่านผู้อาวุโสจีท่านนะแกเกินไปแล้วจริงๆท่านไม่คิดหรือว่ามันมีอะไรผิดแผกไปนะลู่โจไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับหลังจากที่เขานั้นได้พูดออกมาอย่างใจเย็นเฮ้อเดี๋ยวข้าจะสอนให้เจ้ารู้เอง ในเวลาต่อมานะครับวูเฉิงก็ได้ลอยตัวขึ้นไปให้อยู่เหนือ ไปให้อยู่ในระดับเดียวกับลู่โจและพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้อจริงๆแล้วข้าเดินทางไปที่ศาลาจินถิงซานก็เพื่อผูกมิตรไมตรีแต่ถึงแบบนั้นชาววิหารจินถิงซานกลับดื้อดึงจนเกินไปข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้วิธีล่อพวกท่านมาที่นี่ตวนมู่เซิงได้ควงออกราชันนะครับก่อนที่จะมองไปที่วู่เฉิงเฮ้เจ้ากำลังบอกว่าพวกเราจงใจอย่างนั้นสินะเฮ้ วู่เฉิงพยักหน้าในทันทีถูกแล้วหลังจากนั้นก็ได้เหลือบมองตรงไปที่ลู่โจท่านผู้อาวุโสจีข้าพยายามที่จะหยิบยื่นมิตรไมตรีและสันติภาพของข้าให้กับพวกท่านแต่ถึงตอนนั้นบอกได้เลยว่า ท่านกลับทำกับพวกเราไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ในตอนนี้ข้านั้นต้องเปลี่ยนใจซะแล้วในตอนนี้ข้ามีเพียงคำขอเดียว ข้าอยากที่จะให้ท่านนั้นส่งตัวคนทรยศเย่เทียนซินมาให้กับทางพระราชวังเดี๋ยวนี้วูเฉิงพูดขึ้น เพื่อที่จะรับตัวของเย่เทียนซินพวกเขาทั้งหมดถึงกับล่อชาวปีศาจล่อชาวศาลาจินจิงซานออกมาที่นี่เลยอย่างนั้นเหรอผู้คนนะครับบนรถม้าล่องเมฆาต่างก็สบตากันเมื่อเจ้าเย่ได้ยินแบบนั้นนางก็ได้ก้มหน้าลงก่อนที่จะพูดกับลู่โจในทันที ข้าไม่รู้ว่านี่คือกลับดักท่านอาจารย์ได้โปรดให้อภัยข้าด้วยลู่โจโบกมือนะครับก่อนที่จะพูดขึ้น ไม่เป็นไร เมื่อเจ้าเย่ไม่พูดอะไรนะครับ แต่ถึงแบบนั้นยังไงซะเรื่องในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องจบลงแบบเดียวกับถึงแม้ว่าเจ้าเย่จะไม่พูดอะไรแต่ถึงแบบนั้นยังไงซะเรื่องในครั้งนี้ก็ต้องจบลงแบบเดียวกันยังไงซะสุดท้ายแล้วชาวจินถิงซานนั้นก็มิอาจที่จะอยู่เฉยๆให้ลูกหลานของ10คนทรงบังอาจที่จะทำลายม่านพลังได้อยู่แล้ว เอาล่ะสิครับ จบไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ EP แรกของวันนี้เดี๋ยวมาต่อกันใน EP ที่ 2 นะครับคลิปตัดไปก็รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากนะครับกับไอ้ท่าทีอวดดีของคนจากวิหารปีศาจอย่างไอ้เหรนวู่เผิงรวมไปถึงไอ้วู่เฉิงวู่กวนวู่อะไรของมันนั่นแหละครับลูกหลานของ10คนทรง มันจะมีไพ่เด็ดอะไรนะครับถึงได้บังอาจอวดดีกับจินถิงซานได้ขนาดนี้คนจากศาลาหม้อเทียนเราก็รู้กันดีนะครับว่าปรมาจารย์จีเทียนเต้าเนี่ยเป็นปรมาจารย์จอมหาวายร้ายที่ โด่งดังและทรงพลังที่สุดในยุทธภพทำไมพวกมันถึงมีท่าทีอวดดีและไม่เคารพนับถือกันเลยแบบนี้พระเอกของเราเนี่ยต้องให้บทเรียนราคาแพงแต่ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วเนาะว่าทั้งหมดนี้นะครับมันเป็นกับดักเพราะว่าไอ้ลูกหลานของ10คนทรงมันก็ได้ มีกำลังเสริมเป็นถึงวิหารปีศาจนะครับไอ้เหรียญบู้เผิงเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะ อวดดีแต่มันก็มีฝีมือเนาะ ในที่แห่งนี้น่าจะมีเพียงแค่พระเอกของเราเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถจัดการกับเหรียญบู้เผิงได้ ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็จะ ออนต่อเลยเนาะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้สวัสดีครับ